ตั้งแต่ทุเรียนมันแพงนี่ก็ โอ้ย อยากปานใดก็บ่ได้ซื้อกินนะครับ แต่ว่ามันอดบ่ไหว ความแซ่บความหอมของมัน เคยอยากเคยกินแล้วก็เลยไปซื้อมื้อนี้ คุณป้าเพิ่นไปซื้อมาหน่วยหนึ่ง อารมณ์ดีจั่งใดบุเนี่ย
ซื้อที่เฝ้าอยากกินเนาะ
พู้นน่ะ หน้าบูดเตี้ยงอยู่พี่น้องเอ้ย
อยากแฮง
ครับ จักบาทละลูกนี่
180
โอ้โห 180 กิโลละ
100 บาท
กิโลละ 100 เบิ่งมาลุ้นกันครับว่ามันสิได้จักฟู จักลอน
ขนาดเพิ่นปาดมาให้แล้วเด้นี่ ยังเอายากอยู่ หนามมันคม โอ้
โอ้ย คู่ที่สามก็ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่ครับ 180 มาลุ้นเบิ่งว่ามันสิได้จักฟู มันสิมีฟูเรียบ ฟูลีบบ่ โอ้
แอน ตัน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 
โอ้โห เนี่ย ฟูนี่
ใหญ่บ่คะ น่ากินค่ะ
ในรอบจักปีแล้วเนี่ย บ่ได้ซื้อทุเรียนกินครับ มันแพงด้วย ราคามันแพงเนาะ เฮาก็อยากปานใดก็อดเอา
เด้อพี่น้อง
ยังงาม เมิดแล้วบ่
เปียกค่ะ
ครับ นี่ 180 บาทครับนี่ 180 บาทได้ตัวนี้ พี่น้อง ความแซ่บนี่บ่น่าจะเว้าถึงดอก หมอนทองบ่นี่
หมอน หมอนค่ะ หมอน
หมอนเนาะ หมอนทอง
นี่ค่ะเด้อ เปลือกมันได้จักโล ได้โลหนึ่ง <laughs> อยากค่ะ อยาก โอ้ย กินนะเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้อง หวาน มัน อร่อย แซ่บค่ะ
คุ้มบ่ 180 บาท
แซ่บ คุ้มค่ะ
เฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดแซ่บๆ เบิ่งกันน่ะ
แซ่บ
โอ้ย แซ่บจั่งใด๋ อันนี้น่ะ
เว้ย หลับตา ความแซ่บก็อยู่หม่องหลับตา
ครับ ทุเรียนบ่ต้องเว้าถึงครับ จั่งใดก็แซ่บ 180 บาท